คนเฮานั้นถ้ามีวาสนาต่อกัน จะได้ก็ตึงได้เกิดมากู้กัน สวัสดีครับ วันนี้ผมจะปามาแอ่วผ่อบรรยากาศการแต่งงานของพี่น้องไตลื้อที่หมู่บ้านเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเจียงไฮ้นะครับ หมู่บ้านนี้ถือว่ามีความหลากหลายทางวัฒนธรรม เพราะที่นี่มีพี่น้องชาติพันธุ์นักขนาดที่อาศัยอยู่ด้วยกัน และหนึ่งในนั้นก็คือพี่น้องไตลื้อ ซึ่งสิบตำรวจตรีรุ่งโรจน์เจ้าบ่าวในงานนี้เปิ้นก็เป็นชนเผ่าไตลื้อนั่นเองครับ ส่วนเจ้าสาวนั้นเป็นคนเมืองเจียงไฮ้ชื่อว่าคุณครูกมลลักษณ์ ตอนนี้เปิ้นได้ไปเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนบ้านมูเซอร์อำเภออมก๋อยจังหวัดเจียงใหม่ ถือว่าได้ไปบรรจุไกลบ้านขนาดเลยนะครับ ในส่วนของพิธีการแต่งงานของพี่น้องไตลื้อนั้นก็จะคล้ายๆกับพิธีแต่งงานของคนเมืองเฮา แต่ก็มีความแตกต่างกันอยู่พ้องนะครับเก้าโมงเก้านาทีเจ้าบ่าวได้แห่ขบวนขันหมากมาหาเจ้าสาว และต้องผ่านประตูเงินประตูทองหลายด่านขนาด ด่านแรกนี้เปิ้นจะให้เจ้าบ่าวเอิ้นบอกฮักเจ้าสาว
แป้งรักมากเลย
ผ่านด่านแรกมาได้แบบชิวๆ อาจเป็นเพราะการบอกฮักนั้นเป็นเรื่องที่เจ้าบ่าวทำกับเจ้าสาวเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว มาเจอด่านที่สองเจ้าบ่าวเกือบได้ยกขันหมากปิกบ้าน เพราะด่านนี้เปิ้นถามว่าคนไหนคือเจ้าสาว แล้วพอฮูปที่ประตูเงินประตูทองเปิ้นสรรหามาก่อน เป็นผมนี่ได้ยกขันหมากปิกบ้านแน่ๆ แต่สุดท้ายเจ้าบ่าวของเฮาก็ตอบถูกผ่านเข้าไปเจอด่านที่สาม ด่านนี้เปิ้นให้ล้างมือด้วยน้ำขมิ้นส้มป่อยเพื่อเป็นสิริมงคล มาถึงด่านที่สี่ซึ่งเป็นด่านสุดท้าย ด่านนี้เจ้าบ่าวจะต้องวิดพื้นเพื่อโชว์ว่าเฮาแข็งแรงพอที่จะดูแลเจ้าสาวได้ แน่นอนว่าเป็นเรื่องจิ๊บๆสำหรับสิบตำรวจตรีของเฮา มาถึงบนบ้านเปิ้นก็เริ่มเข้าสู่พิธีมงคลสมรส เสร็จแล้วตังป้อเจ้าบ่าวเปิ้นก็จะแจกซองบุญให้กับแขกที่มาร่วมงาน ซึ่งซองบุญนี้จะมีสตางค์อยู่ตังใน และนี่ก็ถือเป็นวัฒนธรรมเตื้อแรกที่ผมเคยหันจะอี้นะครับ หลังจากแจกซองเสร็จเรียบร้อยแล้วเปิ้นก็ผูกข้อไม้ข้อมือให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาว และระหว่างนี้เปิ้นก็มีการปันปอนจากผู้อาวุโสที่มาร่วมงานด้วยนะครับ
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสันตุมาเตภวะ
เมื่อผูกข้อไม้ข้อมือเสร็จแล้วก็เป็นการถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก จากนั้นแขกก็ต่างปากันไปร่วมงานสังสรรค์ที่เจ้าภาพเปิ้นจัดไว้ฮื้อ ภายในงานก็มีการกล่าวคำอวยพรจากผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็กล่าวคำขอบคุณจากเจ้าภาพ จากนั้นก็เป็นการจัดกิจกรรมวัดดวงของคนโสดเพื่อหาคู่บ่าวสาวในครั้งต่อไปนั่นเอง และนี่ก็คือโฉมหน้าของเจ้าบ่าวคนต่อไปนั่นเองครับกิจกรรมยังบ่จบแต่อี เพราะหลังจากนี้เปิ้นก็มีการฮ้องเพลงและเต้นกันอย่างสนุกสนาน ลองไปพอบรรยากาศบางช่วงบางตอนกันนะครับ
แจ่มจันทร์นั้นงามอารามตา ข้าชมพิรมนอนท่า
และตึงหมดนี้ก็คือบรรยากาศงานแต่งของพี่น้องไตลื้อจังหวัดเจียงไฮ้ขอให้กู้บ่าวสาวมีความสุขและฮักกันตลอดไปนะครับ